โรงเรียนบ้านลานวิทยาคม ภายใต้การบริหารงานของผู้อำนวยการชัยพรศรีมาศได้นำนโยบายพัฒนาคุณภาพการศึกษา ด้วยนวัตกรรมเสี่ยว สมาร์ท โมเดล สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาขอนแก่น และนโยบายการส่งเสริมการเล่นกีฬา และออกกำลังกายของจังหวัดขอนแก่นที่ส่งเสริมกีฬาเพื่อความเป็นเลิศ พัฒนาเยาวชนให้เป็นนักกีฬาท้องถิ่น สู่ความเป็นเลิศ สามารถสร้างรายได้และพัฒนาเป็นอาชีพได้ จากการระดมความคิดเห็นจากผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทุกภาคส่วน ทำให้โรงเรียนเล็งเห็นความสำคัญในการที่จะพัฒนาความสามารถ ความถนัดทางด้านกีฬาฟุตบอลของนักเรียน และส่งเสริมนักเรียนที่มีใจรัก และมีความสนใจกีฬาฟุตบอล จึงเป็นประเด็นให้โรงเรียนสร้างรูปแบบการบริหารจัดการ เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียนด้านกีฬาฟุตบอล สู่ความเป็นเลิศและอาชีพ โดยใช้นวัตกรรม ลานวิทย์ยกกำลังสามโมเดล ในการสร้างโอกาสทางการศึกษาและพัฒนาคุณภาพการศึกษา ให้เป็นไปตามนโยบายการศึกษา และสอดคล้องกับบริบทของโรงเรียน และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาขอนแก่น เพื่อให้โรงเรียนมีการจัดการศึกษาอย่างมีคุณภาพ พัฒนาคุณภาพผู้เรียนให้เกิดการยอมรับของคนในชุมชนอย่างยั่งยืน ลานวิทย์ยกกำลังสามโมเดล เป็นการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการประจำปี ที่มีโครงการ กิจกรรม ระบุขั้นตอนการดำเนินงาน ด้วยกระบวนการ พี ดี ซี เอ อย่างต่อเนื่อง สอดคล้องกับรูปแบบของนวัตกรรมที่กำหนดไว้ โดยมีกลยุทธ์ในการดำเนินงานดังนี้ ด้านปัจจัยนำเข้า L Learning หมายถึงการศึกษาค้นคว้าความรู้ร่วมกันของบุคลากร ทั้งภายในและภายนอก ซึ่งเป็นความรู้ทางวิชาการในการดำเนินงานบริหารจัดการการศึกษา การวิเคราะห์ทิศทางการบริหาร และจุดเน้นของหน่วยงานต้นสังกัด ความรู้ที่ได้รับจากชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ความรู้จากภูมิปัญญาท้องถิ่น ความรู้ทางด้านเทคโนโลยีที่ทันสมัย เพื่อให้เกิดการบริหารจัดการที่มีคุณภาพ R Readiness of Finance หมายถึงความพร้อมด้านเศรษฐกิจการเงิน มีการประชุมปรึกษาหารือเพื่อจัดหางบประมาณ ให้มีความพร้อมสำหรับการบริหารจัดการให้ได้มากที่สุด ส่งเสริมให้ทุกภาคส่วน มีส่วนร่วมในการระดมทุนจัดสรรทรัพยากรร่วมกัน ได้แก่ ประชาชนทั่วไป ศิษย์เก่า บริษัทเอกชน ห้างร้านต่างๆ งบประมาณที่ได้รับในการสนับสนุนส่งเสริมการจัดการศึกษา ได้มีการจัดสรรงบประมาณให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ เกิดความคุ้มค่าต่อภารกิจของสถานศึกษา โปร่งใส ตรวจสอบได้ และเกิดประโยชน์สูงสุดต่อผู้เรียน ด้านกระบวนการ N Networking หมายถึงประสานเครือข่ายทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา ได้แก่ องค์กรภายนอกทั้งภาครัฐ และเอกชน คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง นักเรียน ชุมชน คณะครู และบุคลากรทางการศึกษา และผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย เพื่อสร้างวิสัยทัศน์ร่วมกัน มีส่วนร่วมในการพัฒนา มีการเสริมสร้างแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ร่วมคิด ร่วมตัดสินใจ และร่วมลงมือดำเนินกิจกรรมอย่างเข้มแข็งและยั่งยืน I Involvement หมายถึงการมีส่วนร่วม เปิดโอกาสให้ผู้มีส่วนได้เสีย จากการศึกษาร่วมกับโรงเรียน เป็นกระบวนการเรียนรู้ซึ่งกันและกันของทุกฝ่าย นับตั้งแต่การแสดงความคิดเห็น การวางแผนการดำเนินการ และการแก้ไขปัญหา ตลอดจนการควบคุม กำกับติดตาม และประเมินผล เป็นการบริหารจัดการ ที่เปิดโอกาสให้บุคลากรทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง ได้มีส่วนร่วมในการดำเนินงาน เพื่อวางแผนในการพัฒนาคุณภาพของงาน เพื่อประโยชน์ในการพัฒนาการศึกษาให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ T Training หมายถึงการฝึกฝน โดยการจัดหาผู้มีความรู้ความเชี่ยวชาญมาเป็นผู้ฝึกซ้อมนักกีฬาฟุตบอล ซึ่งเป็นกระบวนการเพิ่มประสิทธิภาพเฉพาะด้านของนักกีฬา โดยมุ่งเพิ่มพูนความรู้ ทักษะ และทัศนคติ อันจะนำไปสู่การยกระดับมาตรฐานนักกีฬาฟุตบอลให้สูงขึ้น เพื่อให้บรรลุเป้าหมายที่กำหนดไว้ โดยนักเรียนจะต้องเข้าค่ายฝึกอบรมตลอดภาคเรียน และอีกทั้งมีการส่งบุคลากรในโรงเรียน เข้ารับการฝึกอบรมด้านกีฬาฟุตบอล จากหน่วยงานภายนอก ที่เป็นที่ยอมรับระดับนานาชาติ เพื่อนำมาถ่ายทอดความรู้ให้กับนักกีฬาในโรงเรียน ให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น T Thinking Skill หมายถึง การส่งเสริมทักษะความสามารถในการคิด การสร้างกรอบความคิดแบบเติบโต Growth Mindset ให้กับทั้งบุคลากรและนักเรียนให้มีความภูมิใจ และมีความเชื่อมั่นในตนเองและผู้อื่น มีเป้าหมายร่วมกันที่ชัดเจน มีการมองโลกในแง่ดี กล้าที่จะเปลี่ยนแปลง และรับฟังความคิดเห็นซึ่งกันและกัน ผ่านกระบวนการ พี แอล ซี เพื่อนำไปพัฒนาการศึกษาอย่างยั่งยืน T Teamwork หมายถึง มีทีมงานที่ทำงานระบบทีมได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งจะทำให้องค์กรมีประสิทธิผลและเกิดความสำเร็จ บรรลุเป้าหมายที่วางไว้ องค์กรที่ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพก็ย่อมสร้างผลสำเร็จได้อย่างยอดเยี่ยมเช่นกัน และก่อให้เกิดการพัฒนาองค์กรอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ด้านผลผลิต A Achievement หมายถึง ความสำเร็จที่เกิดจากการบริหารจัดการองค์กรอย่างเป็นระบบ เพื่อพัฒนานักเรียนให้มีคุณภาพตามเป้าหมายที่วางไว้ นั่นคือผลสำเร็จในการพัฒนาศักยภาพทางด้านกีฬาฟุตบอลสู่ความเป็นเลิศ ในการแข่งขันรายการฟุตบอลในระดับต่างๆ ซึ่งจะนำไปสู่ผลลัพธ์ได้แก่ คุณภาพผู้เรียน คือผู้เรียนเป็นคนดี คนเก่ง และอยู่ร่วมกับสังคมได้อย่างมีความสุข W Working หมายถึง ผู้เรียนสามารถเข้าศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษาในสาขาที่ต้องการตามเป้าหมาย และสามารถประกอบอาชีพเป็นนักกีฬาอาชีพได้สำเร็จ สามารถเลี้ยงดูตนเอง และครอบครัวได้อย่างมั่นคง และเป็นบุคลากรที่มีคุณภาพของประเทศชาติต่อไป จากการที่ผู้บริหารใช้การจูงใจให้บุคลากรในโรงเรียน และผู้ที่เกี่ยวข้องได้มีโอกาสมีส่วนร่วมในการคิด ร่วมตัดสินใจ ร่วมปฏิบัติงาน ร่วมรับผิดชอบ เพื่อพัฒนางานที่ปฏิบัติให้มีคุณภาพสูงสุด เปิดโอกาสให้ทุกคนได้มีส่วนเกี่ยวข้องในการปฏิบัติงาน ร่วมสร้างการรับรู้ ร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมตัดสินใจ ตลอดจนสร้างความตระหนักให้ทุกฝ่ายได้สำนึกในหน้าที่และความรับผิดชอบร่วมกัน สร้างความพึงพอใจในการทำงาน ให้กับผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ผู้ปกครอง และชุมชน ให้การสนับสนุนในทุกมิติ เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียนให้เป็นไปตามเป้าหมายของสถานศึกษาอย่างยั่งยืน